เหล่ากาชาดจังหวัดมหาสารคามมอบบ้านกาชาดรวมใจเพื่อผู้ยากไร้ในพื้นที่อำเภอวาปีปทุม ภายใต้โครงการกาชาดร่วมใจสร้างบ้านพักอาศัยให้แก่ผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาสและราษฎรยากจนประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ นายเกียรติศักดิ์จันทราผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามพร้อมด้วยนางวริษฐาจันทรานายกเหล่ากาชาดจังหวัดมหาสารคามสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดและชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดมหาสารคามลงพื้นที่มอบบ้านกาชาดร่วมใจเพื่อผู้ยากไร้ในพื้นที่อำเภอวาปีปทุมให้กับนางสาวสุมารีชาวเรือบ้านเลขที่ ห้าสิบสาม หมู่ที่ แปด ตำบลหนองทุ่มอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามตามโครงการกาชาดร่วมใจสร้างบ้านพักอาศัยให้แก่ผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาสและราษฎรยากจนประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยเหล่ากาชาดจังหวัดมหาสารคามได้จัดทำโครงการดังกล่าวขึ้นเพื่อปรับปรุงซ่อมแซมและสร้างที่พักอาศัยให้แก่ผู้ยากไร้ให้มีความมั่นคงแข็งแรงถูกสุขอนามัยตลอดจนให้ครอบครัวของผู้ยากไร้สามารถดำรงชีวิตได้อย่างปกติสุขมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนอกจากนี้เพื่อเป็นการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของชุมชนและหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องในการร่วมมือกันช่วยเหลือและแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน นางวริษฐาจันทรานายกเหล่ากาชาดจังหวัดมหาสารคามกล่าวว่าสำหรับการมอบบ้านกาชาดร่วมใจเพื่อผู้ยากไร้ในครั้งนี้ใช้งบประมาณในการก่อสร้างจำนวน ห้าหมื่น บาทโดยคัดเลือกราษฎรที่มีฐานะยากจนมีความประพฤติดีขยันประหยัดซื่อสัตย์และสุจริตซึ่งการสร้างบ้านดังกล่าวได้รับความร่วมมือจากอำเภอเทศบาลองค์การบริหารส่วนตำบลและจิตอาสาในพื้นที่ในการสนับสนุนงบประมาณเพิ่มเติมและร่วมกันก่อสร้างบ้านจนสำเร็จรุ่ร่วงไปได้ด้วยดีสร้างความปลื้มปิติยินดีแก่ราษฎรเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสอาศัยอยู่ในบ้านหลังใหม่อีกทั้งมีความมั่นคงแข็งแรงและปลอดภัย